ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้อาหารเปียกแมว Kaniva นะคะเขามีด้วยกัน2แบบนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเจลลี่ อันนี้จะเป็นสูตร soft jelly นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเนี่ยที่ออกมาใหม่เลยก็จะเป็นสูตรเกวี่ เดี๋ยววันนี้นะคะ เอจะให้ดูเนื้อทั้ง2สูตรนะคะ แล้วก็จะลองดูซิว่ามาเชลเนี่ยจะกินสูตรไหน มันเป็นสูตรแรกนะ แต่เชลว่าคือชอบกินทั้ง2สูตรอยู่แล้วค่ะ ไปเลย เดี๋ยวให้ดูเป็นเนื้อเจลลี่กันก่อนนะคะ วันนี้เลือกมาเป็นรส lobster ตัวเนื้อเจลลี่นะคะ เขาก็จะมีความเป็นเจลลี่แบบนี้ทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสูตรเจลลี่นะคะ ต่อไปเราไปดูสูตรเนื้อเกวี่บ้าง สูตรนี้เนี่ยก็คือจะบีบขึ้นมาแบบสูตรเจลลี่เมื่อกี้ไม่ได้นะ เขาก็จะมีความแบบว่าฉ่ำน้ำมากกว่าเห็นไหมคะ จะมีส่วนผสมของน้ำที่เยอะกว่า ถ้าใครอยากให้น้องแมวแบบนี้ทานน้ำเยอะๆก็สามารถเลือกเป็นสูตรเกวี่ได้นะคะ ให้ดูนี่เลยทั้ง2สูตรนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยว่าตัวสูตรเกวี่เนี่ยเขาจะมีความเป็นแบบน้ำซุปที่เยอะกว่า ถ้าเป็นสูตรเจลลี่นะคะ ก็จะมีความแบบว่าเป็นเนื้อแบบนี้ ความแตกต่างของทั้ง2สูตรนะคะ โดยทั้ง2สูตรนะคะ จะมีวิตามินบอสูตรเฉพาะเลยของ Kaniva นะคะ ตัวนี้จะมี B1 B2 B3 นะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างระบบประสาทให้กับน้องแมวด้วย เราไปเบิกตัวมาเชลกันดีกว่าค่ะ ดูซิว่ามาเชลจะเลือกกินสูตรไหนก่อนนะคะ แต่จากการที่เคยให้นะเชลจะชอบกินเกวี่มากกว่านะ เพราะว่ามีความที่เป็นเนื้อแบบว่าเนื้อสัมผัสที่เป็นน้ำมากกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เบิกตัวมาเชล เขาเดินไปที่เดิม เห็นไหม โหยเกลี้ยงเลยทุกคน ไปไหม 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 เริ่มเห็น เอ้ย มาต่อจริง เห็นไหม เดินมากินต่อ เดินมากิน เฮ้ย มีวางกล่องอีกค่ะ เดินมากินต่อ โอ้ย นี่จะกินสองห่อหมดเลยละเนี่ย สรุปแล้วก็คือแชลชอบกินเปียกๆค่ะ อิ่มแล้วดิ อิ่มแล้วดิ